สวัสดีค่ะ พบกับช่องมิยูกิ ชาแนล นะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว อุ้ยพี่ๆ น้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยว ตีนเน้นๆนะ เน้นตีน เน้นตีน แซ่บๆนะ ตีนไก่ มา มากินกันค่ะพี่ๆ แซ่บๆ นี่ก็มี เอ่อ ฝักยาวนะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตคน คนแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้หนูใส่แค่ประมาณสี่จับ ใส่ไปก่อน ใส่แบบเบาๆนะ ดูถ้าจะเปื่อยมาก ตีนไก่ น้ำลายไหลเลยอะพี่พี่ พี่จิโกะไปรับคนพิเศษนะ คนสำคัญอยู่ กินก่อน กินก่อน กินก่อนไม่รอแล้วนะ กินก่อนพี่โกนะ พี่โกเห็นคลิปนี้น่าจะน้ำลายไหล ขนาดหนูเห็นหนูยังโอ้โหนะคะ อืม แซ่บสุด ไงคะ โอ้ กิกิชโตะ กิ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 ชโตะเนะชิงโกโตะเนะ ดอกงิ้ว ดอกงิ้ว โอ้ร้องเพลงเลยค่ะ อู้ อย่างไรลูก ขออนุญาตทัน
キキ見て、冷蔵庫の中に。
โอ้โห
ボンジョキー。
โอ้โหคำใหญ่เกิน มา โอ้ยสด อืม โอ้ยแซ่บ จ้า ตีน โอ้ยยังเปื่อยเลยอ่ะ มาวันนั้นไปซื้อที่ยามาโต้นะ แซ่บ เปื่อยมาก ต้องไปซื้อตุนไว้อีกสองถุง โอ้แซ่บ น้ำก็ลำ ขนมอ่าขนมจีนน้ำเงี้ยวก็ลำนะ กิกกี้ชงโกโตเนะกัมบะเตเนะ รอแป๊บนึงนะคะ ไม่กล้าสู้แรง พริกลงคอ เติมพลังคนนี้ไปทำงานดีกว่า ผมเอาเรื่องแล้ว เป็นผัก ถั่วงอกญี่ปุ่นอ่าถั่วงอกเนี่ยจะแบบเส้นกรอบๆบางๆอร่อย ขอบคุณมาก ตัว สองสามคำเลยเนาะหน่อย แซ่บมาก กินคำใหญ่แต่ปากไม่หมด ดูที่ดู แล้วเปิดแล้ว แซ่บมาก ฉันจะอิ่ม ตัวกัดกระดูก ตัวเปื่อยมาก กับปัญหา สู้ๆจ้า เกือบ เกือบปัญหาความอร่อย ไม่ใช่ ตีเราจะกินสุดท้าย แซ่บ หัวงอกเป็นเล็กยาว มาค่ะคำสุดท้ายละ แซ่บ อืม สดไม่ได้เลย <coughs> เดี๋ยวพริกลงคอ ไม่คุ้ม อร่อยจนหยดสุดท้าย ลุย อยากซดจังเลย อืม อ๋อ ใกล้เสร็จแล้วลูกแป๊บนึงค่ะ อืม
次これ買ってきた。
อืม หมดเกลี้ยง อิ่ม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องมิยูกิ ชาแนล แม่มิยูกิ ชาแนล แล้วก็พี่จิโกเจแปนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย